อุดูธรรมะดอชปุมาเยนี่ชูยวานาลูคลิปหน้าภาษาคางเงมาเดปกติหน้าปกติอาจจะเรียกว่าภาษาขับจุเนี่ยปกติหน้าง่าภาษาไทยลมเบอร์ไอ้ก่อนเนี่ยง่าภาษาคางเงหน้าภาษาไทยและบูมาอ้อเถียนนาแบบไทยชอบมิเนี่ยเออคลิปหน้าง่าเยอ้วนก็ก็เจอ้วนจุโรยังอ้วนไรลงมาเดปกติก็ลงกันแน่เออพี่หน้าภาษาขับเจเงในลงมาเดง่าอายยาจอยเดนี่พอมีไงดูไงหน้าเท่าแก่อยู่ว่าอยู่จ้างหน้าหลังนี้พอเจดูมาเฮงนังอีงสังลอจดจืดใครอีงสังอุสองอะไรอายเฮเทมาเดเฮหน้าตอสองอ่ะนี่ปปูด้วยล้อที่ปูเทเจเนี่ยปูได้พัดเดด้วยแม่เฮอไอเยไม่เดยหมูสันดูกันเนี่ยก็เลยมืออุน่าสภาเงยอยู่จีน่าอย่าผิดเทเจียจะไม่น่าน่าช้าน่าลงมาสิอันยูน่าฤดูหนาวอีเจเนี่ยฤดูร้อนเลยอุเลงก็เลยมือแบบทุมิเนี่ยน่าช้าจื้อจื้อจื้อลงละปลาสีเสียวเยสิบน่าเลยลงมาสิไอ้ก่อนเนี่ยง่ายยังอุ้มเบนี่อาจีซาสิอุสปเจเทน่าเทน่าน่าซุมจอเนี่ยน่าซุมเป็นนี่อุ้มเดน่านี่ลงน่าเอกยาพนเนี่ยอาจจะไม่น่าเยหรออยู่เฮ้ยปีงะรู้อยู่กันแล้วตู้เย็นแบบอุ้ยเนี่ยจูเชน่าจื้อจูละไม่ได้หนานี่เออนั่งมาเท่าแก่ไม่ได้ขวบมาโคสภาพมาพีแทสภาพมือหัวมือหัวกันเนี่ยสัจีน่าอยู่บ้านแม่น่าบาถึงยุพัดถอยในใจมาเดแล้วนี่ปจิไพน่าพัดสีเดียสีเลยน่ามาเชเฮน่างหาเฮาแม่อีข้องอยู่น่าเฮาก่อจ้องตะเกียวก็อยู่ไม่ได้แห่เฮยุ่มจอยมายุ่ยยุ่ยแล้วจังถาหงแปะงหาน่าเยจังน่าสุ่มก็ใจเฮน่าเราอีจุหัวคือคือมันสีอุยเยน่าน่านี่อีคุรามันสีจุแล้วก็เฮน่าเท่าแก่ไปนิวไอ้เยถอในบาตูโซไปยาลิงอ่ะโซกะไงน่ากลุ่มเทงสนอยก็ถอยเลยแม่ที่จะเป็นสุ่มปถองเลยงหาแต่งเลยมึงก็ได้ชอยว่าน่ารู้หมีนี่ถอเลยอังเลยแม่ลีก็หมีจ้อคือก็จะไม่ได้คือยบายมึงเราเมียในจุดเมียชั่วโมงมอยทางอ่ะไอ้ก่อนเนี่ยกะลิมือแบบคือสัจจีเอิงแบบถูกกฎหมายเลยมาเพิ่งได้เทียนนานาชูเนี่ยพระเอิงสิเฮาหน้าเขาจะจะยุ่งหงยาวไม่ได้เฮาหน้าล้อไอ้เยมาพิมพ์เนี่ยเพียเจเนี่ยเซ่ชั่วโมงมอยจีเมียจีไม่ได้น่าอันนั้นช่างว่าน่าชูจีน่าลูกขยามิเนี่ยไอ้เยหมีนี่เมียเมียเลยนะนะราคามันยาได้คือก่อนนี่เสียเมียปในเพียทางในปีเยถามไอ้เยที่จะได้คำมึงได้หมีปูมาคาเจอโยกกายาก่อนนี่ที่จะค้าเนี่ยเจจีเนี่ยที่ปูพักคาพามาเดคือละคือมาเดงาแบบติดตามแน่ละมาเดเนละเอเดน่าสัวเป็นกะลิมือแบบถูกต้องกฎหมายและหมอยังและงาที่ปูปาปากาลามาเดเมียนสองมาแล้วงาแบบติดตามถามมิยาเดไอ้ก่อนเนี่ยงาสะดวมังเดงาแบบเมียนสอบและเนล่าชัวแต่น่าชนะอุ้มยสันทาเอโลเคเทเนส่งเอมาเดลองาโจกะแบบเกาหลีตันตาและกุแม่ถึงมิเน่ภูเขาลงเมียนที่เบี้ยนี่จะแม่น่าเฮน่าเปื้อนเดยกกะยาแบยาปยาแม่กะลีเมื่อน่าเป่าညကြစနာဖြစ်မစီဂျမနေနာလူဒူနာလောလူဒူနာဂျီကိုလက်ဖစာခပ်ဂျနေဘငေမျက်စီဒီကမနာညာဘငါအခါတီအုံတေမီနေကသမီနေတေပေါ်နာမနူဒချင်နာတီတော်တနာကောနီနာမူဘန်ကကဲမဒေဖချလငါဒူစီဟုငနအီဟိပနေမူဘန်တဲ့ထောအနာနာချေမစီအဖေကလီညူနာလနီဘေချေကနေလဟိပနာနာလူလာမစီဟကနာအယူဘနေငါဥမြောဆုံရမဲအောကလီရချဟာလေနမနာမမှုစီဥမြောမြမြနာလူလီကိုထဲမအောထကဲဘနေမနာမှုမစီလလီမှုလခိုမှုပိကမီနေအယောဘကလယုံဖာနေခပမညာနာဖလုံးငါကောနေနမနာမှုမစီတပုကတဲ့နေဥမြောမငါမတငါနီဆိုနေမဲအနဘနီဘာတကဖရထဲငါတူမရထဲမီနေလခထဲနေဆိုနေမတဲ့ခေါ်မဲလောဟဲဟခေါ်နာခနိစောထဲလေမအနထဲလေငါတူမထဲတညာမီနေအခနိစောထဲလေကျလောအနာဖြစ်မစီအရဲ့နာချောင်းနာလုံးမီနေညူအဲကောနေအရဲ့မဖေလေညူပနေဟဲထဲနာဟလိုနုနေကြမတဲ့လာဟွနုနေလာဟဖနနာယောကဖကစီညူပနေနာချောင်းနာလုံးမကလာမီနေလောဟလိုနုနေအနနာနာလီရှိလာထိုးနေနာလီငါလာကကြမ်ကမာမီနနာအယေရမြမီနေနာလီကိုလာကကြမ်ကအနကိုရမြမဲတဲ့ app ကိုနေခနိစောမအမီနေအခနိစောဂျန်နေပြီးကြလာမှာအဲ့ကောနေအခနိစောကိုနေဟမြနေ ထဲမဲအမြအမြလာကဂျန်ကမစီအမြလာဂျန်ကကောနီကလည်းနာမဆာမီရဆာမဲလောဟဲဟိုလိုနနေဂျန်တဲ့တဲ့ဂျန်အနေကလာကဖဒဦးနေတူရင်ရင်ရင်လဲပါဦးနေဝန်ဖလာငနအိုင်မဒေဟဲငမထောက်ကကောနီချောပါဒီမဲကျငါနာရဖြရညညုငါတူရင်ဦးဘီမောညာနိုင်နန်ဇန်အယေမေဒေညုငါမီနန်ဇန်ဘီဟောညာအမြမြငါလဲနာမီနန်ဇန်အယေမဲအမြမြမစီနေလေကူလာဇကဟပြဖြဟငါလဲခနီစောထေမဒေအကြီးရဲလဲကူငါနာတော့ခမုံမိုင်လဲကူမဲနာအနန်ဇန်အယေငါတော့ထေဖိညုံလဲကူမဲဒေဒေါ်ထနာမကောကြကနေအကောနေအချီချီတမ်ဖဇဲမဲထေဇကြီးမီနေ
ตอน
ဖချင်းကလည်းနာဟွန်ရွဇန်နေဇာမဒေငါနေအဟွဇာမိုင်အဆူအဇလဲခေါမီလာညာမဲဒေကူချီလမအချီလမအခါညကြနာဟွန်ဇာကောနေအနာနိခုမစညာခရမနာမြတဲ့မဒေယပိုယဖဟောလာနုံဒခမဘိုင်ဘိုင်ခါအညောင်။